ระหว่างนี้น้องไบรท์
ค่ะ
พี่จะให้ท่านผู้ชมได้ดูเรื่องนี้สักนิดหนึ่งเมื่อวานที่ที่นำเสนอไปน้องไบรท์ช่วยพี่หน่อย ร้านเจ้าไอ้ที่ทำทองหายสี่สิบบาทนี่เขาประกาศรางวัลแสนหนึ่งนะ
เป็นลูกจ้างของร้านทองนะคะที่ทำทองหล่นหายระหว่างที่จะเอาทองไปส่งที่ร้านทองแถวแถวเยาวราชค่ะ
อืม อืม อืม
นี่ทั้งหมดเนี่ยสี่สิบบาทมูลค่าก็ประมาณเกือบเกือบสองล้านนะคะคุณผู้ชม
อืม
ล่าสุดเจ้าของร้านทองคือเจ้าของทองอ่ะเปิดใจกับทีมข่าวบอกว่าถ้าใครพบเจอและเอาทองมาคืนจะให้แสนหนึ่งนะคะ
อืม
เหตุการณ์ในอย่างที่เราเล่าไปตั้งแต่เมื่อวานก็คือ
ไปทำวางหายเหรอ
ไม่ค่ะระหว่างระหว่างกำลังเอามาส่ง
อืม
ระหว่างกำลังเอามาส่งค่ะเหตุเนี่ยเกิด
อืม
ยี่สิบสอง พฤษภาคมคุณไพรินเนี่ยไปแจ้งความที่โรงพัก
อืม แล้ว
คุณไพรินคือลูกจ้างที่เอาทองไปนะคะ
อืม
กำลังขนทองเนี่ยบอกว่าทองมูลค่า สี่สิบบาทหายไป
อืม
ระหว่างจะเอาทองไปส่งที่ร้านทองแถวแถวเยาวราช
ครับ
ทีนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนักข่าวได้เจอกับคุณชัยพรซึ่งเป็นเจ้าของทองค่ะมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสน.บางยี่ขันแล้วก็เปิดใจกับทีมข่าวว่า
อืม
ตัวคุณชัยพรเนี่ยทำหน้าที่ทำอาชีพขายทองขายทองให้กับร้านทองมาเกือบเกือบสามสิบปี
ถึงถือทองมาขนาดนี้ไง
คุณไพรินเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วประมาณสิบกว่าปีแล้วก็เป็นลูกจ้างร้านทองที่ทำธุรกิจร่วมกันมาดังนั้นก็ไว้ใจให้คุณไพรินเนี่ย
อืม
ถือทองเอาไปส่งตามร้านทองแบบนี้เป็นประจำค่ะอย่างรอบนี้ก็คือสี่สิบบาทใช่ไหมคะ
อืม แล้ว
ทีนี้ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคุณชัยพรบอกว่าก็ให้คุณไพรินเนี่ยเอาทองไปส่งตามร้านทองต่างๆเนี่ยมาหลายปีแล้ว
อืม
แต่ละครั้งน้ำหนักมันก็แตกต่างกันไปเคยมากที่สุดเนี่ยให้ถือไปประมาณร้อยบาท
อืม
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรทีนี้หลังจากที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นทองมันหล่นหายก็ได้คุยกับคุณไพรินไพรินก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนเอาทองคำไปซึ่งผมก็คุยกับเขาตรงๆบอกมีอะไรให้บอกมาเลย
ครับ
ความจริงก็คือความจริง
แล้ว
ซึ่งคุณชัยพรบอกเท่าที่ดูจากภายนอกเนี่ยก็ไม่เห็นว่านางไพรินจะดูมีพิรุธแต่อย่างใดนะ
อืม
คือดูภายนอกอะไม่ได้ดูว่ามันมีอะไรที่เป็นพิรุธหรือผิดปกติอะค่ะ
อืม
ก็เลยอ่ะประกาศไปก่อนตอนนี้ใครเจอทองสี่สิบบาทแล้วเอามาคืนจะมีสินน้ำใจให้ หนึ่งแสนบาทแต่ถ้าเกิดไม่เอามาคืนแล้วตำรวจไปตามจับได้อันนี้ว่ากันไปตามกฎหมายนะ
หมายถึงใครก็ได้เอามาเถอะ
ให้แสนหนึ่ง
จะไม่สืบสาวเราเรื่อง
ค่ะแต่ถ้าคุณไม่เอามาคืนแล้วตำรวจไปจับอันนั้นคุณก็ต้องถูกลงโทษนะ
ถูกไหม
ไม่ใช่ครับ
ครั้งก่อนเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เคยเยอะกว่านี้เคยเป็นโลสองโลก็มี
เคยเคยเยอะสุด
เขาเคยเอาออกจากร้านใหญ่ไหมผม ถ้าสองโลก็ตกประมาณร้อยกว่าบาท ไม่ได้ครึ่งของครั้งนี้เลย ครั้งนี้เยอะสุดนะ น้อยสุดก็ร้อยกว่ากรัม มากสุดก็สองสองโลอะประมาณสองโลได้ มีอะไรให้พูดตรงไปตรงมา ความจริงอะถ้าเราพูดกี่ครั้งมันก็คือความจริงอยู่ดี ถูกไหมฮะ
มีอะไรที่แบบว่าเป็นพิรุธไหมเฮีย
ไม่มีครับ พูดเลยไม่มีครับ
อืมโดยส่วนตัวแล้วค่อนข้างเชื่อว่า
ไม่มี
แกไม่ได้เอาไป
ใช่ครับ ถ้าเกิด คนที่เอาไปแล้วเอามาคืน ผมให้รางวัลหนึ่งแสนบาท พูดไปแล้วผมให้จริงๆนะครับ แต่ถ้าตำรวจไปตามจับได้ อันนั้นอีกเรื่อง
เพื่อเห็นว่ามีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นเดี๋ยวรอดู
อืม
พี่ว่าเดี๋ยวก็ได้เชื่อไหม
ค่ะ
อ่ะ